ไอ ทำวัคซีนฉีดยาฆ่าพยาธิ
อ๋อ
แล้วชั่งน้ำหนักติดเบอร์ประวัติ
ตอนนำเข้าอายุเท่าไหร่ครับที่เข้ามาในพื้นที่
อายุที่เราซื้อเข้ามามันก็จะประมาณ อายุรอบกำหนดว่าบางทีก็30ตัว ของเดือนเพราะสมมติเดือนนี้เราขายออกไป30เราก็ต้องมีเข้ามาทดแทนรอ
อ๋อ อ๋อ
คือไล่ไปทีละ
ตัวผู้ก็ทำหมันใช่ไหมครับ
ใช่ตอ
กิดตอนเอง
นเองครับ
ทุกตัว
ทุกตัวครับ
กี่ตัวครั้งต่อวันได้ครับ
วันหนึ่ง ช่วงใช้ประมาณ5 นาที 7 นาที
อ๋อ
ครับใช้มีดผ่า
ผ่าแล้ว
ที่กักโรคอยู่อีกฝั่งหนึ่งเอามาเราจะกักโรคทำยา
อ๋อ กักกี่วันกิด
ฉีดวัคซีน ก็ทำด้วยอะไรด้วยอยู่ตรงนั้นแหละแผลเผลอหายดีก็ประมาณ ครึ่งเดือน
ครึ่งเดือนแล้วเอาไปไหนต่อ
กักโรคไว้ครึ่งเดือนเอาเข้ามาขุนเลยครับ
เข้ามาตรงนี้ไหม
ด้านหน้าครับลงดูน้ำหนักดูอายุ
อ๋อด้านหน้า อ๋อ
คืออายุการขุนแล้วก็น้ำหนัก
ครับ
เราก็จะส่งไปที่แบบ ที่เทียมเป็นแพ็กเกจอยู่ที่นั่นเลย
รอจำหน่ายตรงนั้นเหรอครับ
แล้วก็จะส่งไปตามห้างตาม
อืมห้างไหน
สาขาเขาเราไปส่ง
อ๋อตรงนี้เรามาดูต้นกำเนิดเนาะว่าตั้งแต่ขุน
ใช่
แล้วก็
ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ไปปลายน้ำ
โอ้เยี่ยมเลย อันนี้เลือดร้อย
เบอร์ร้อน
เบอร์ร้อน อันนี้คือตีเบอร์ร้อนเนาะ
ใช่ครับ
มันไกลจังมันไกลจังเนเปียช็อป
ครับ บล็อกเนี่ย
หมัก
คราวนี้ใช่หมักด้วยคราวนี้เราไม่ทันเราก็ต้องกินสด
เป็นหญ้าหมักใช้อะไรหมักครับน้องกิต
เอา หมักไอ้ธรรมดาเนี่ยครับแล้วก็ปิดเอา
อ๋อ
ใช่ 21 วันเราก็เปิด
ไม่ กาก กากข้าวโพดเนาะ กากข้าวโพดแล้วอันนี้ล่ะครับ
กากปาล์มอันนี้เม็ดใน
กาก เม็ดในกากปาล์ม
ใช่ครับ อืมมัน
อันนี้ มันสำปะหลังเนาะ
ใช่
มันสำปะหลังบด
นี่ลำ
อันนี้ลำละเอียด
ใช่
น่า
อันนี้เครื่องผสมใช่ยังไม่ได้จับ
ครับ ผสมเทียมมาแล้ว
อันนี้
200 ไร่ค่ะ
200 ไร่ หนูดูแลที่นี่กัน
ไม่ ได้อยู่ในนี้นะคะแต่เป็น
อ๋อ
ในนี้ส่วนหนึ่งแต่ว่าข้างนอกอีกส่วนหนึ่งค่ะ
มีในนี้ ข้อดีข้อเด่นของฟาร์มนี้มีอะไร
เป็นการเลี้ยงวัวแบบครบวงจรเลยค่ะในไอโคเนื้อค่ะแบบเลี้ยงตั้งแต่ลูก ไปถึงแบบโคขุนแล้วก็ขายส่ง
อืม ตั้งแต่ลูกจนไปถึงโรงฆ่าเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วเราส่งโรงฆ่าที่ไหนหนูรู้พรีเมียมบีฟเนาะที่เราไปส่ง
ที่แบบ
แล้วสังเกตนะสะอาดสะอ้านมากพื้น อืม อันนี้รอคลอดขอเข้าไปดูเขาใกล้ๆหน่อย อ๋ออันนี้เพิ่งคลอดเอง น่ารักมากเลย
ที่คอกที่ปฏิบัติการคือวัวอันนี้ผสมเทียมตรงนี้ที่เราผสมเทียม
เรือนปฏิบัติการ อ๋อจับ
ใช่
เข้าซองตรงนี้เนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ผสมเทียม อันนี้
อันนั้นเอาไว้ แม่เลี้ยง <laughs> แบบลูกแม่นมไม่ดีไม่มีนมให้ลูกกินอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เลยเอามาให้วัวนมกิน
อ๋อให้กินนมวัวนมแทนโอ้เยี่ยมเลย
ใช่ครับ อืมคอกนี้เป็นคอกแบบครับ
อ๋ออันนี้คือข้าวโพดอันนี้ 23 อันนี้พันธุ์อะไรนะครับตัวดำๆเนี่ยอ๋อแองกัส
มันจะมีเบอร์ของสี่ อันนี้ 16 แองกัสใช่ลูกแองกัส
ผสมกับอะไร มา
แองกัสเหมือนกันพี่
แองกัสกับแองกัสเลือดร้อยเลยเนี่ย
ครับ ใช่ใช่เจอ